ครับสวัสดีครับ ผมอาจารย์อัครพลหนูน้อยนะครับจากสาขาวิชาสัตวศาสตร์มหาวิทยาลัยราชภัฏบุรีรัมย์นะครับก็ วันนี้นะครับ ก็ได้เข้ามาเยี่ยมชมกลุ่มเกษตรกรผู้เลี้ยงโคเนื้อนะครับ ในบ้านจานนะครับอำเภอพุทธไธสงจังหวัดบุรีรัมย์นะครับ โดยทางมหาวิทยาลัยเนี่ยก็ได้จัดโครงการยุทธศาสตร์นะครับเพื่อพัฒนาท้องถิ่นนะครับ ทางสาขาวิชาก็ได้ เล็งเห็นนะครับแล้วก็ได้จัด โครงการนะครับขึ้นที่กลุ่มนี้นะครับก็คือให้ความรู้ เกษตรกรเกี่ยวกับ การ พัฒนาคุณภาพอาหารและนะครับดูแลสุขภาพสัตว์เบื้องต้นนะครับให้แก่เกษตรกร ซึ่ง เดี๋ยวนะครับจะมีเกษตรกรมาให้ความรู้เกี่ยวกับ ความเป็นมาของกลุ่มแล้วก็ การเข้ามานะครับ ว่า ของอาจารย์นะครับในมหาวิทยาลัยราชภัฏนะครับมาพัฒนาแล้ว ในกลุ่มเนี่ยเขาได้ประโยชน์อะไรบ้างนะครับ ครับ
แนะนำ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
เดี๋ยวให้ นะครับที่ผู้นำนะครับผู้นำกลุ่มได้แนะนำกลุ่มครับว่ากลุ่มของเรานะครับชื่อกลุ่มอะไรแล้วก็อยู่ที่ไหน
สวัสดีครับ ผม นายวิทยาณรงค์ศักดิ์เป็นประธานกลุ่มเลี้ยงวัวบ้านจาน กลุ่มเลี้ยงวัว
กลุ่มเลี้ยงโคเนื้อ
โคโคเนื้อ กลุ่มคนเนี่ยบ้านจานหมู่สิบ
บ้านจานหมู่สิบ
มีสมาชิกกี่คนครับ
มีสมาชิก
ตอนนี้มีอยู่สามสิบคนครับ
สามสิบ สาม
ที่แรกที่แรกมีสิบคน มาอีกสิบคนเป็นยี่สิบเดี๋ยวนี้มีสามสิบครับ
มันก็เพิ่มขึ้นมาเรื่อยๆ
เพิ่มขึ้นมาเรื่อยๆครับ
หลังจากที่ ทางมหาลัยได้เข้ามาได้ แนะนำ หรือว่าให้อบรมการผลิตอาหาร
เออมีอาหารหัวอาหาร
พวกสุขภาพนะครับ
ทางมหาลัยมาอบรมเม็ดหัวอาหารกับ ของหัวกับอ้วนดีครับสุขภาพกับไข้แน่ ครับสมบูรณ์ขึ้นกับบ่ค่อยเป็นโรคเป็นอย่างปานนี้
ฮัลโหล
ทางกลุ่มไหนเอียงจากการอบรม ความรู้เอียงเพิ่มขึ้น
ได้นะครับได้จะได้เก็บหัวอาหารแน่การปลูกหญ้าปลูกวิธีปลูกหญ้าปลูกวิธีหัวอาหารกระดิษขึ้นเติบเลย
ก็มาพักกันที่แปลงหญ้าเด้แปลงหญ้าอยู่ มีสาธารณะ
เดี๋ยว
เอ่อหนองเมืองหน่อย
จักหน่อยนะครับเดี๋ยวก็สิไปเบิ่งแปลงหญ้า
เอ่อ เก็บแปลงหญ้า
ว่าเฮา เฮ็ดแปลงหญ้าขึ้นมาหลังจากที่เฮาได้อบรมอิหยังพวกนี้ขึ้นไปแล้วนะครับอาจารย์เขามาอบรมแล้วก็ให้ความรู้นะครับก็มีการ
ทางคน
พัฒนาแปลงหญ้านะครับพัฒนา การเลี้ยง
การเลี้ยงการเฮ็ดเฮ็ดคอกเฮ็ดหยังนำจังซี่นะ
การสุขาภิบาลสัตว์ เพิ่มเติมแล้วก็เดี๋ยวให้กล่าวอย่างถึงโครงการนะครับว่า เรา ได้ความรู้ เพิ่มเติมเป็นบ่
ก็ได้ขึ้นหลายอยู่
มีการเลี้ยงก็บ่ได้เลี้ยงแบบแต่ก่อนเก่าทำอาหารเสริมทำ
ว่า ขอบคุณ
ได้เฮ็ดหัวอาหารเสริมเฮ็ดหยังขึ้นหัวก็
อาหารเสริม
ก็อ้วนขึ้นตะกี้บ่ฮู้จักเฮ็ดนะครับ
หญ้าก็มีพันธุ์หญ้าเข้ามาหลายหลายพันธุ์
ที่ ตะกี้ก็เห็นตามมีตามกระทั่งมหาลัยมาก็
หลายอย่าง แต่กี้
ก็ได้ฮู้จักเฮ็ดหัวอาหารขึ้น
แต่ก่อนก็มีแต่กินมะลิสีม่วง
ฮู้จักปลูกหญ้าแปลงหญ้าจังซี่ครับ
หญ้าหวานหญ้าหยังเข้ามา
ก็มีอาหารเสริมสำหรับไอ้คอกขังคอกช่วงช่วงนี้ครับ แล้วก็เพิ่มอาหารถึงว่าที่มหาวิทยาลัย แนะนำว่าผสมสูตรกันในที่นี้นะครับ
ขอ ขอบคุณทางมหาลัยนะครับที่
งัวก็อ้วนกว่าเก่า
ที่มามาอบรมให้ความรู้ แล้วก็ สูตรวิธีเฮ็ดหัวอาหารวิธีปลูกหญ้านี่เนาะครับเนาะอาจารย์ ตะกี้ก็บ่ฮู้เรื่องอิหยัง <laughs> บัดนี้ได้ทางมหาลัยขึ้นมาก็ใครเติบ ก็ได้เปลี่ยนแปลงหลายเติบครับ